วอนไหมล่ะดู ว่าแล้วมันให้ถืออะไรถืออะไร
โอ้ ครับนี่จะทดสอบแผงโซล่าให้กับลูกค้าครับเรากำลังมารอเอาเลยครับ แผงแผงโมครับแผงโม อ่ายี่สิบสี่เป็นสิบสองครับ แผงโมดีไฟ โอ้แดดกำลังดีเลยครับจ้าเลย ไงลูกพี่ชอบไหม
ไม่ชอบ
สิบสองโวลต์ครับ อ๋อขึ้นสองร้อยยี่สิบเลยครับนี่ลูกค้าให้ติดแอมกับโวลต์ให้ด้วยไปจะดูครับผมจะเอาไปติดปลายนา ถือไฟเลยครับโอ้โหดูอายอายอายดูสิอายโอ้แค่นี้อายตายละ
โอ้โหน่าเกลียดว่ะทุบทิ้งเลยนี่หลอดไฟเนี่ยไอ้หลอดเนี้ยหลอดเนี้ยมันเท่าไหร่วะ
โอ้โห ดูดูอาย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 ดูโอ้ยชอบก็บอกสิแหมติดใจไหมครับ
ถึงพันเปล่า
อ่ายิ้ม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 โอ้ยอาย
น่าเกลียด ทุบทิ้งเลยเนี่ยไอ้เรื่องนี้เลย